สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคสำหรับสาวตัวเล็กนะคะว่าเลือกกระโปรงหรือว่ากางเกงยังไงให้เราดูเพรียวขึ้นแล้วก็ดูไม่ตันสำหรับกางเกงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบใส่กางเกงยีนเราอยากจะแนะนำว่าให้ใส่เป็นกางเกงขาบานเนี่ยมันจะช่วยให้เราดูแบบเพรียวมากขึ้นกางเกงที่บ้านมันค่อนข้างยาวเกินไปนะคะแนะนำว่าให้ไปตัดให้มันยาวประมาณข้อเท้าเราอันนี้มันจะช่วยให้เราดูเพรียวมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบใส่กางเกงยีนขาบานเลยแนะนำว่าเป็นยีนขาเต่อไปเลยนะคะมันจะยาวเหนือข้อเท้าเราขึ้นมายิ่งสั้นมันก็จะยิ่งดีอะทุกคนเพราะว่ามันจะเหลือช่วงขาให้เราเห็นช่วงขาแบบนิดนึงนะกางเกงเรามันค่อนข้างสั้นแล้วเราจะใส่คู่กับรองเท้าผ้าใบได้โดยที่มันจะดูแบบไม่ตันเท่าเวลามันใส่กางเกงขายาวมากๆสะโพกใหญ่เหมือนเรานะคะเราอยากให้มันพรางสะโพกด้วย แนะนำว่าใส่เป็นกางเกงยีนเอวสูง อันนี้มันจะช่วยให้ขาเราดูยาวมากขึ้น แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนึงจะใส่เป็นยีนเอวต่ำก็ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าใครไม่ชอบใส่กางเกงยีนเลยอ่ะอันนี้ก็จะมีข้อดีสำหรับคนที่ใส่เป็นกางเกงที่เป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราสามารถใส่ยาวๆได้เลย คือส่วนตัวเราอะถ้าใส่ยาวเราจะรู้สึกว่าขาเรามันยาวมากขึ้น แล้วก็ถ้าเลือกสีเข้มนะคะ มันจะยิ่งทำให้ขาเราดูยาวมากขึ้น แล้วก็ดูเพรียวมากขึ้นด้วย จะเป็นปลายขาบานหรือว่ากางเกงขาตรงๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ มาใน part ของกระโปรงบ้าง กระโปรงเนี่ยเลือกใส่ง่ายมากๆเลยนะแต่ว่าถ้าสั้นก็สั้นไปเลย แต่ถ้ายาวก็ยาวไปเลยเหมือนกันจะไม่ใส่ประมาณคุมเข่าเหนือเข่าขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราเคยใส่แล้วเรารู้สึกว่าเราตันมากๆนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการเลือกกระโปรงหรือว่ากางเกงของเรานะสำหรับคนที่สูงร้อยห้าสิบเหมือนกันก็ลองเอาวิธีนี้ไปเลือกดูแล้วถ้าเกิดว่าใครทำตามแล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะหรือว่าถ้าใครมีวิธียังไงเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกมาได้เดี๋ยวเอาวิธีใหม่มาแชร์อีกไปแล้วบ๊ายบาย